บ้านใครที่มีเลขที่แปดทุกคนมาฟังเลขแปดนะคะ โอ้โหทุกคนเขาเป็นเลขราหู เขาเป็นเลขหลายคนพอรู้ว่าเลขแปดราหูตกใจ ทุกคนคะเลขราหูไม่ได้แบบราหูอมจันทร์ ตกราหูอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะทุกคนไม่ใช่ราหูตัวที่เป็นเลขที่บ้าน ใครที่มีก็ช่างยังไง มั่นใจมากค่ะครูมั่นใจสุดๆคุณจะต้องได้ติดต่อได้รู้จักได้พูดคุยหรือได้ทำอะไรสักอย่างค่ะกับต่างประเทศหรือคนที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศหรือคุณจะได้เกี่ยวข้องกับเกี่ยวกับอสังหาเกี่ยวกับที่ดินเกี่ยวกับแบบบ้านแบบอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นทรัพย์ใหญ่ที่เป็นอะไรใหญ่ๆอะค่ะแต่มั่นใจว่าคนที่มีเลขที่แปดยังไงคุณจะต้องได้รู้จักคนต่างประเทศหรือได้รู้จักคนที่อาศัยอยู่ต่างประเทศได้พูดคุยได้รู้จักได้ทำงานร่วมกัน หรือว่า ได้เป็นนายหน้าหรือว่ามีงานใหญ่ๆรออยู่หรือว่ากำลังที่จะทำงานใหญ่กำลังจะตัดสินใจอะไรใหญ่ๆประมาณนี้นะคะสำหรับเลขแปด เลขราหูทุกคนเป็นเลขที่ดีไม่ใช่ไม่ดีคือเลขที่ดีมากเป็นเลขที่จะทำให้บ้านมีพลังงานทุกคนบ้านหลังนั้นจะมีพลังงานและจะได้เกี่ยวข้องอะไรที่หยุดเป็นแบบนี้ทุกคน เห็นไหมจะได้ลูกค้าต่างประเทศจะอะไรแบบนี้มันจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอยู่นั่นแหละหรือแบบเอ๊ะทำไมฉันอ่ะโอ้โหมีเพื่อนต่างประเทศเยอะแยะเฮ้ยฉันมีเพื่อนอยู่ประเทศนั้นประเทศนี้อุ้ยไม่น่าเชื่อเลยอะไรแบบนี้มัน คือมันจะวนมาจนได้อะค่ะเพราะเลขแปดอะยังไงก็เป็นเลขที่ดึงให้คุณรู้จักหรือใครที่มีเลขแปดอยู่ที่บ้านนะคะมีโอกาสได้ผัวฝรั่งค่ะทุกคน นะคะใครที่มีเลขแปดอะบ้านมีเลขแปดอะถ้าเกิดแบบมีโอกาสได้ไปต่างประเทศอะทุกคนประเทศอะไรไม่รู้แหละแต่มีโอกาสได้ไปต่างประเทศมีโอกาสได้มีหลัวหลังมีโอกาสได้เป็นมาดามใครที่มีเลขแปดอะค่ะจริงจริงในจริงนะคะอันนี้แบบว่าอันนี้ก็ไปวิเคราะห์กันเอาเองนะคะทุกคน มันจะมีเหมือนแบบทำให้คุณได้รู้จักหรือทำให้คุณได้แบบค้าขายกับเขาหรือทำอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน อ่ะทีนี้เลขที่เก้านะคะเลขที่เก้าอันนี้ไม่ต้องพูดมากเลยเนาะเลขที่เก้านะคะ อันไหนที่ครูไม่บอกว่าแก้ยังไงคือดีอยู่แล้วนะคะทุกคนเลขที่เก้าเป็นเลขที่เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้การสนับสนุนเป็นเลขที่มีบารมีอำนาจครูบาอาจารย์เป็นคนมีศีลมีธรรมซื่อสัตย์ช่วยเหลือและสนับสนุนผู้อื่นใครก็ตามที่อยู่บ้านเลขที่เก้าให้คุณสังเกตดู คุณจะนับถือครูบาอาจารย์คุณจะสายมู คือหรือคุณจะบางสิ่งบางอย่างอะค่ะ คุณอาจจะดูสายมูคุณสวดมนต์คุณชอบตักบาตร คุณเอ่อชอบทำบุญคุณเป็นคนใจอ่อนใจอ่อนไหวเห็นขอทานไม่ได้เห็นเด็กน้อยขายเอ่อยาคูอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็แบบนิดนึงอ่ะสงสารอย่างเงี้ยแบบประมาณเนี้ยค่ะเพราะเทพเทวดาครูบาอาจารย์นะคะที่อยู่ในตัวเราอ่ะจะทำให้เรารู้สึกอ่อนน้อมจะทำให้เรารู้สึกเป็นแบบนั้นนะคะแบบ บางทีเราไม่ได้อยากกินไม่ได้อยากซื้อนะแต่เราก็ควักเงินจ่ายให้เขาอ่ะอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเลขเก้าอะค่ะเป็นเลขของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะพอเลขของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะทำให้เราอะค่ะมีมีตรงนี้ค่ะทุกคนมีตรงมีมีตรงนี้อยู่ข้างในเป็นเองนะคะทุกคนเขาเป็นเองเขาจะไม่ได้จิตใจแข็งๆแบบว่า นี่แบบอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่เป็นเลยนะเพราะว่าเลขที่ที่อยู่ที่บ้านเราอะค่ะเขาจะดลใจให้เราเป็นอย่างนั้น จากเราไม่ค่อยสวดมนต์เราก็อยู่ๆก็เหมือนเริ่มสวดหรือเราไม่ค่อยไปวัดแต่ทำไมเดี๋ยวนี้เออชงจะอยากไปวัดน่ะ แบบเออเดี๋ยวนี้เห็นเห็นวัดไม่ได้เลยอยากไปวัดอยากไปทำบุญอยากไปเอ่อไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากไปขอพรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายแล้วเลขเก้าอะค่ะเขาจะดึงดูดให้เราอะเข้ามาอยู่ในวงวงวงแบบนี้ค่ะทุกคนวงในกลุ่มกลุ่มก้อนเดียวกันนะคะก็คือแบบ เป็นคนใจดีมีเมตตาอะไรแบบนี้ค่ะเป็นคนที่อ่อนไหวอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้หมายถึงอ่อนแอทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะคะเลขเก้าเนี่ยไม่ได้อ่อนแอนะแต่อ่อนไหวเพราะว่าดวงครูบาอาจารย์เนี่ยทุกคนเลขเก้าคือดวงครูบาอาจารย์เราจะรู้สึกอ่อนไหวอะค่ะแต่เราจะไม่อ่อนแอนะไม่ใช่แบบอยู่บ้านเลขที่เก้าแล้วอ่อนแอนะคะไม่ใช่อะทีนี้ ทุกคน มาดูนะคะ ครูจะ